สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดียามสายนะครับ มา มา วันนี้ก็ได้แวะไปเยี่ยมน้องน้ำฝนนะครับ แวะทางผ่านนะครับ วันนี้จะเดินอ้อมนะครับ ลงทุ่งครับ เก็บมาเก็บ นี่ก็ไปเอาอ้อยเขามากินนะครับ น้องเสาร์ 5 หอบอ้อยเขามากินครับ เก็บมาเก็บ เก็บไหม เก็บดีลูก เก็บดีๆ เก็บ หอบไปหอบแล้วหอบ เหนื่อยไหม <coughs> หวัดลงคอครับผม เสียงหายแล้วครับ หอบมือหอบ หอบ หอบเร็ว แม่ว่านายจะหอบอยู่ หอบไหมหอบ แม่ไหม หอบไหม แล้วว่านะ หอบไหมหอบ อีก หอบอีก นี่ หอบอีก เออ ไป นี่ครับ ฝึกให้เขารู้ครับผม วิธีหอบหญ้านะครับ ก็จะเป็นช้างที่ว่าฝึกง่ายครับ น้องเสาร์ 5 ไอ้เรื่องกินเรื่องอะไร จะเร็วกว่าเพื่อนครับ เมื่อกี้ไปก็ไปหยอกน้องน้ำฝนนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ก็ชอบไปกวนๆ เขาครับ น้องเสาร์ 5 แน่ไหม ฮือ อากาศอันไหนเยอะ เก็บหมู เก็บ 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 แน่ไหม เขาจะกินรอเพื่อนครับ เดี๋ยวสีดอทองคูณก็มาตามครับ แน่ไหม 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 เก็บหมูเก็บ เฮ้ย เมื่อกี้หอบมาเยอะครับ กว่าจะถึง อยู่ทุ่งนาก็หมดไปหลายแล้ว หมดไปเยอะอยู่ครับ อย่างนี้ครับผม เขาฝึกไว้ให้เขากินครับผม เวลาเจอเขากินกล้วยอย่างนี้ ให้เขาหอบไปกินคนเดียว หรือว่าหอบไปหาให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆ กินนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็เดินลงทุ่งนะครับ วันนี้ไม่ไปวัดป่าเจนะครับ กะจะไปวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม จะไปสองเชือกนะครับ เฮ้ย เลย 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 ก็น้องพลอยน้องนำโชคก็เปลี่ยนเอาไปกินน้ำตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่ไหม เฮ้ย เย่ เฮ้ย ฮี ฮี กลัวไม้กลัวปักธงกลัวถุงยางนะครับ เขาตื่นนี่ครับผม สีขาวนี่ครับ ก็ อย่างนี้ครับผม ถ้าผมขี่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็ ลงเดินเป็นเพื่อนเขาครับ เขาจะเดินเร็วนะครับผมเดินไม่ทันครับ ก็ วันนี้ว่าจะไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอแวะไปเยี่ยมคุณพ่อด้วยครับผม พอดีคุณแม่ก็กลับมาอยู่ กลับมาบ้านเมื่อวานครับตอนดึกนะครับ คุณแม่ก็ ไม่ค่อยสบายครับเพราะว่าแกเป็น โรคหัวใจครับก็ ให้แกกลับมาบ้านก็ มีญาติพี่น้องนะครับไปเฝ้าแทน ก็ดีครับผม คุณพ่อก็อาการดีขึ้นนิด เรื่อยๆครับแต่ก็ ถือว่าไม่ดีมากนะครับ วันที่25ก็น้องเสาร์ 5ก็จะไปสกลนครนะครับผม ไป2 วันนะครับไป ใส่บาตรครับผม แล้วก็ไปเทหล่อพระนะครับมา ก็ขวัญอุ้ยต้องไปหาหญ้าไว้ให้ พี่ๆเขาไว้เยอะๆครับเพราะว่าไป2 วัน ก็จะเอา กลับมาไว้บ้านนะครับ พี่ๆเขา ก็จะให้ มีคนนะครับจะให้เขาโยนหญ้าให้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้เขา เข้าเก็บขี้ให้นะครับเก็บพวกถ่ายเขานะครับ ก็ ช่วงนี้มีงานตรงไหนขวัญอุ้ยก็ไปหมดแล้วครับผม ก็ ตรงไหนที่พอมีรายได้เข้า ก็ไปครับผมถึงเหนื่อยลำบากยังไงก็ไปครับ เพราะว่าเรา ถึงไม่ได้เยอะเราได้ไปอาศัยว่าเราได้ทิปอะไรบ้างนะครับ ก็ธรรมดาครับชีวิตสู้ต่อไปนะครับผม ก็ เขาอยู่กับเราแล้วเราก็ เลี้ยงให้ดีที่สุดครับ ก็มีนิดกินน้อยนะครับผม มีเยอะก็เก็บไว้หน่อยครับ ช่วงนี้ มา ก็นี่ใกล้จะถึงแล้วครับผม ขวัญเอ้ยก็เดินหอบไปครับ เมื่อวานกลับมาจากวัดป่าอาเจียงวัดป่าเจียงครับผม กลับมาตอนดึกนะครับก็ได้ไปเอาน้องสามสาวนะครับ เสร็จก็ประมาณเกือบ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ เอาขี่ลงน้ำนะครับพาไปลงน้ำ กินน้ำตั้งไกลครับผม กว่าจะเดินถึง เขากินไปเรื่อยๆครับ ขวัญอุ้ยก็วิ่งตามนะครับ เมื่อวานครับหอบเลยครับผมกลับมา เมื่อวานน้ำค้างจะลงเร็วครับบ้านนอกนะครับ ก็ แบบ โดนน้ำค้างอีกเมื่อวานก็เป็นอีกครับผม วัดลงคอมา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  มาแม่แม่มามาแม่แม่มวย แม่มา หันหัวมา ถอยมานี่ ถอยมา มวย มวย ถอยมา ถอยมาเร็ว ถอยมา ถอยมวย ฮี ถอยมานี่ ถอยมานี่เขาเห็นช้างตัวนู้นนะเบียดมา เบียดมา เขาเห็น ช้างคนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็จะเดินไปเล่นกับเขา หรือว่าเขาตัวใหญ่มากกว่าเราอีก ยังจะกล้าเดินไปหาเขาน้องเสาร์ 5 คนกวนเลยครับเขา เป็นช้างที่ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่เครียด เพราะว่าผม ไม่เคยให้เขาอยู่กับที่ครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อย วันไหนร้อนๆมากก็ปล่อยให้เล่นน้ำนะครับ ช้างทุกตัวผมเข้าใจช้างทุกตัวครับผม ที่ผมเลี้ยงมานะครับนิสัยเป็นยังไงแต่ละตัวครับ มามามา มา รู้หมดเลยครับเวลาเขากลัวอะไรไม่กลัวอะไรครับ เวลาเราเลี้ยงเขาเรารู้ เรา นี่ผมเดินถอยหลัง เดินตก ไถนา ก็ผมรู้นิสัยเขา ก็ คนเราก็เหมือนรู้ใจกันนะครับ น้องๆช้างสี่เชือกนะ ก็ แต่น้องเสาร์ 5ถ้าไปวัดก็จะไปกวนๆคนอื่นเขาหน่อยครับ ชอบไปกวนๆกับมา ฮะลงมา ชอบไปกวนๆ ตัวอื่น ขนาดแม่เขาก็ยังกวน <laughs> ยังไป เน่ไหมมีมา มา เผลอไม่ได้ครับมามามา มา ควันอุ้ยก็ เสียงก็เริ่มหายแล้วครับ เดินช้างเขาเดินเร็วครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับน้องเสาร์ 5นี่ กินก็เร็วเดินก็เร็ว จะแบบ ตัวไหน ท้าเลยครับอดทนด้วยมามามา เนาะ ไม่มักเจออะไรเอาพี่มา ฮี ฮี ผมขอท้าเลยครับไอ ช้าง รุ่นนี้ครับผม ถ้า มาเดินแข่งกันนะครับ หรือว่าใช้พละกำลัง ลากรถอะไรนะครับก็ ผมว่าน้องเสาร์ 5ลูกชายผมก็ ไม่แพ้ครับผมแรงเยอะ <laughs> มามามา มา ช้างที่กำลังครับผม ถ้าสมัยก่อนก็ว่า ช้างข้าศึกเห็นไหม มา ว่าอะไรบุ๊ เป็นช้างที่ว่าออกศึกได้อะน้องเสาห้า มา เพราะว่าแรงเขาเยอะครับ แล้วช้างอายุรุ่นนี้ด้วย ตัวใหญ่ด้วย มา มา เนาะ ก็ฝากด้วยครับผม ฝาก FC นะครับผม ช่วยกดไลค์นะ หอบแล้วครับผม เบียดมา ไม่ <coughs> ขอโทษครับผม มา เจ็บคอครับผม ก็เจ็บคอเป็นไข้เป็นน้ำมูกไหลนะครับ ดีมา ก็ฝากด้วยครับผม หอบพูดไม่ทัน เดินไม่ทัน มา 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 ฝากด้วยผมเป็นกำลังใจให้ช่องพลายเสาร์ 5 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจนะครับผม อย่าให้คะแนนน้องๆ ช้างก็ได้ครับ เบียดมา มา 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 เบียดมา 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 มา ผมจะทำคลิปประวัติของผมนะครับ ในครอบครัวของผมนะครับ ที่ผมเลี้ยงช้างมาแต่ก่อนนะครับ ผมจะเล่าประวัติ ให้ผมมีคุณพ่อออกมาก่อนครับ หายป่วยก่อน มา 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 โอ้ จะได้เล่าประวัติของผมนะครับ สมัยผมเป็นเด็ก จะให้คุณแม่เล่านะครับ ว่าสมัยก่อนผมเป็นคนรักช้างครับผม ชอบไปเดินไปตามคุณพ่อนะครับ เรื่องช้างครับ ชอบ มา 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 ดีเนาะ มา ก็ฝากด้วยนะครับผม อันนั้นก็โอเคนะครับ ถึงที่ผูกแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้คะแนนน้องๆ ช้าง และควาญอุ้ยก็ได้ครับผม มา มา ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับหน่อยเร็ว ครับ สูงนี่เสียงครับ ครับผม